เข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ มาดูตลาดหุ้นกันนะคะ ปิดทำการซื้อขายแล้วค่ะ มาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหกจุดศูนย์ห้า จุด เซ็ต Index บวกขึ้นมา สามจุดแปดสอง จุดนะคะ ด้วยมูลค่าการซื้อขายวันนี้เพียงแค่ สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ แนวโน้มในสัปดาห์หน้ายังไงต่อดีนะคะ พูดคุยมุมมองกับทางด้านของกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ จะไปพูดคุยกันกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ปิดที่ หนึ่งห้าสามหกจุดศูนย์ห้า นะคะ สัปดาห์หน้าแนวโน้มหุ้นไทยเป็นยังไงคะ
ครับ ก็น่าจะเป็น sideway ต่อนะ
ค่ะ
sideway โดยที่ไม่ต้องลงนะโดยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ
ค่ะ
แนวต้านก็ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ sideway ได้นะครับหรืออาจจะขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ก็จบเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วแต่ตลาดจะเลือกนะครับ
ค่ะ ก็คือ sideway อยู่นะคะ มีโอกาสลงด้วย
ครับ
มีโอกาส
เป็น sideway เพื่อขึ้นนะฮะ
เป็น sideway up นะคะ
การลงไป หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถือว่าธรรมดานะครับ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ในช่วงนี้จะต้องบริหารพอร์ตยังไงคะ
เพราะสำหรับคนที่ซื้อมานะครับจาก หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆนะครับซื้อมาจากข้างล่างนะครับ ที่เราแนะนำมาก็จะเป็น
ค่ะ
ไอ ที ดี นะครับเป็น Unique นะครับเป็นเมืองไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็น ไอ อาร์ พี ซี นะครับหุ้นพวกนี้ก็ถือต่อไปนะฮะจะถือต่อไปอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ยังคงถือต่อไปอยู่นะคะ
ถือต่อไปอยู่นะฮะส่วนคนที่ติดหุ้นพวกพวกนี้อยู่ก็รอขายนะฮะ
ค่ะ ขออนุญาตมาดูกราฟเป็นรายตัวให้ได้ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มาทีละตัวเลยค่ะ คุณนิพนธ์คะ
ดูไอ ที ดี ก่อนนะฮะ
ไอ ที ดี ค่ะ
ไอ ที ดี แนวต้านอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ
เจ็ดบาทเก้าสิบ
สิบบาทเก้าสิบถ้าผ่านไปยืนแปดบาทนะครับก็จะเห็นจากจุดที่หลุดลงมาเลยนะครับประมาณเก้าบาทเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถขึ้นไปได้เลยนะครับ
ค่ะ
หรือแปดบาทห้าสิบเนี่ยนะครับก็จะเห็นเลยนะครับยูนิคนะครับ
ค่ะ ยูนิคต่อค่ะ
อ่ายูนิคก็เหลือการที่ขึ้นไปปิด สิบห้าจุดสอง นะครับวันนี้ปิด สิบห้า นะครับ
ค่ะ
ปิด สิบห้าจุดสอง ก็จะเป็นแนวโน้มที่ดีเลยนะครับสามารถลุ้นไปที่สิบหกบาทได้เลยนะครับ
ดูที่ สิบห้าจุดสอง ถ้าเบรกก็ไปที่
ใช่
สิบ สิบหก
สิบหกได้เลยนะฮะ
สิบหก ได้เลยนะคะ
สิบหกแล้วก็ไปถึงที่จะขึ้นไปทำนิวไฮเลยได้เลยนะครับ
ค่ะ ถัดมาค่ะ
ต่อไปไอ อาร์ พี ซี นะครับ
ไอ อาร์พีซี
อาร์ พีซี เมื่อวานเป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับมีหางอยู่ข้างบนวันนี้เป็นโดจินะฮะพอวันนี้ก็เป็นแท่งเขียวเล็กนะครับ
ค่ะ
volume drop นะครับก็เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ปรับแนวต้านก็เป็นสี่บาทแปดสิบนะครับ
ค่ะ
high เดิมนะครับ
ค่ะ เอ็ม ที แอล เอส ค่ะ
เอ็ม ที แอล เอส นะครับ เอ็ม ที แอล เอสเนี่ยจริงๆเป็นหุ้นเป็นหุ้นที่ขึ้นนะครับแล้วก็เวลาลงก็ลงลงตาม
สิบเก้าบาท
SET Index นะฮะ
ค่ะ
ลงไม่มากนะครับก็พร้อมที่จะขึ้นต่อไปนะฮะ
ค่ะ
แต่ใดลงปรับฐานรอบก่อนก็ไม่ไม่หลุดสิบแปดบาทนะฮะ
ค่ะ
ไม่หลุดสิบแปดบาทสิบแปดบาทก็ดีเลยนะฮะ double bottom นะครับเพราะ
ค่ะ
pattern นี้ขึ้นไปก็จะขึ้นไปได้ถึงยี่สิบสองนะฮะ
อืม
ใช้เวลานานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หุ้นพวกนี้ที่แนะนำเป็นหุ้นพื้นฐานทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ส่วนส่วนหุ้นที่น้ำมันปิโตรเคมีนะฮะ
เป็นยังไงคะ
เราจะเห็นว่า pattern ดูดีนะครับดูดูปตท.สผ.นิดนึงนะครับ
อย่าง พีทีที อี พี ค่ะ
ปตท.สผ.นะครับก็เป็นค่อยๆเห็นไหมครับไม่ทำ low ละแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ตามตาม pattern ของ นะครับ ท็อปนะฮะหุ้นพวกนี้เพิ่งเริ่มมานะฮะเราจะเห็นว่าท็อปก็ขึ้นมาจาก สี่สิบสาม บาทมันยืน ห้าสิบสาม บาทก็ยืนอยู่ตั้งนานแล้วนะครับก็พร้อมที่จะขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
พี ที ที จี ซี นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มน้ำมันทั้งหมดนะครับพี
กลุ่มเหล่านี้สะสมได้ไหมคะ
ที ซี ใช่เป็น commodity ทั้งหมดนะฮะกลุ่มกลุ่มพวกนี้รอเราเราเห็นว่ามันมันเริ่มกลับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การม้วนกลับขึ้นไปเนี่ยก็หุ้นพวกนี้ก็จะเริ่มเริ่มขึ้นขึ้นได้ดีนะครับ
ค่ะ
ขึ้นได้ดีแล้วหลังจากที่ลงมาเป็นเวลานานห้าปีนะ
ค่ะ
ลงมานานมากนะครับบ้านปูนะฮะ
บันปูค่ะ
บ้านปูก็เป็น commodity เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มขึ้นมาเป็น pattern ค่อนข้างที่จะดีแล้ววันนี้บ้านปูนะครับปิด ขึ้นไปสูงกว่าสามสิบเอ็ดนะครับ แนวต้านต่อไปก็ขึ้นไปไปทดสอบใหม่ที่สามสิบสี่ สามสิบห้าเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็ก็จะเป็นกลุ่ม commodity ก็มีเรื่อง จริงๆแล้ว ติดอยู่ที่เรื่องของการเพิ่มทุนนะครับยังไปไหนไม่ได้ ที ที เอ ก็รอลูกหุ้นกับหุ้นลูกเข้านะฮะ
ค่ะ
นะครับแต่ก็อยู่ในเขตขึ้นมาจากขึ้นมาจากเขต oversold นะฮะ
ค่ะ
ลงจนถึง oversold นะครับแล้วเกิดสัญญาณ divergence ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะต้องเป็น bottom แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ พี ซี เอส นะครับส่วน พี ซี เอส นะครับก็ก็รอเหมือนกันเห็นไหมครับว่าก็จะรอเรื่องเพิ่มทุนนะฮะก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ กลุ่มแบงค์ล่ะคะ
กลุ่มแบงก์ pattern ค่อนข้างเป็นค่อนข้างดีนะครับอ่า
ค่ะ
บี บี แอล รอบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ ก็ต้องยังเป็นขึ้นต่อได้อยู่นะครับ
ค่ะ
K-Bank เอส ซี บี เหมือนกันหมด pattern เดียวกันนะครับจะเป็น sideway up ขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
ยังยังยัง rebound ไม่จบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าหุ้นต่ำกว่าบาทเริ่มวิ่งกันแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องมีแซมเข้ามาเพราะว่าวิ่งยังไงก็ไม่เจอแนวต้านนะครับ
ค่ะ
เพราะแนวต้านอยู่ไกลเหลือเกินนะครับที่เขาก็ติดกันติดข้างบนแล้วก็ขายไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
ก็ให้เข้าใจว่าเขาเล่น rebound นะครับเพื่อเพื่อที่จะลงต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเดี๋ยวก็จะมีข่าวออกมาอันนี้อย่าไปฟังนะฮะคือหุ้นพวกนี้มันจบเกมไปแล้วนะครับ แต่ในระหว่างทางลงอ่ะก็ตวัดขายตวัดขายไปดูหุ้นตัวหนึ่ง ที เอฟ เอส นะครับตัวนี้เป็นเป็นอมตะมาตั้งแต่รอบก่อนเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วเลยนะครับ ที เอส เอส นะครับ
ค่ะ สี่สิบห้าสตางค์ค่ะ
ใช่แล้วก็ลงมาสี่ห้าตังค์จากสามบาทแปดสิบนะเป็น pattern เราเห็นว่าระหว่างทางก็มีการเล่นมี volume เข้าเป็นระลอกระลอกนะครับ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเป็นไงครับก็ก็ก็ลงลงไปตลอดลงไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ไปสังเกตดูหุ้นคล้ายๆพวกนี้มีหลายตัวนะครับ เอ เจ ดี Cyber Cyber สไตล์แบบนี้หมดเลยนะฮะ แล้วระหว่างทางก็มี rebound rebound โอ้โหขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนติดอยู่สามบาทนะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้น
สามบาท rebound จากสามเก้าตังค์ฮะ rebound ไปเจ็ดสิบสามตังค์ rebound เยอะไหมครับ โอ้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่เยอะ
ถูกไหมครับ
เยอะค่ะ
แต่คนติดสามบาทนะ
อ่า เพราะฉะนั้น
เขาจะเป็น pattern พวกนี้กำลังเป็น pattern ที่กำลังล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 งไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปยืนซื้อนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเล่น rebound นะคะ ถ้าหากว่าใครมีอยู่นะคะ
ใช่ rebound ใช่
ค่ะ คุณนิพนธ์สัปดาห์หน้ามีปัจจัยอะไรที่ที่น่าจะมีผลต่อตลาดไหมคะ
ใช่มัน ถ้าดูรวมๆก็ไม่น่าจะมีนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่น่าจะมีเลยมีปัจจัยก็คือเรื่องของวันหยุด
ค่ะ วันหยุดเยอะ
นะครับ มันหยุดเยอะแล้วก็จริงๆเมืองนอกก็หยุดนะฮะ คืนนี้เมืองนอกก็หยุดนะครับ
ค่ะ
วันจันทร์ก็มีหลายประเทศที่ยังหยุดต่ออยู่นะฮะ เราก็หยุดด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ วันจันทร์เราหยุด
อ่ามันก็ เราหยุดเมืองนอกก็มีหยุดเหมือนกันนะครับหลายๆประเทศก็หยุดในวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นปัจจัยเรื่องวันหยุดแล้วก็เราก็ สัปดาห์หน้าอาจจะขึ้นไปนะฮะหรือยืนอยู่ก็ได้ pattern แต่ไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
เรามาเล่นหลังสงกรานต์เลยก็ได้นะครับ
ค่ะสุดสุดท้ายย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันนิดนึง แล้วก็จิตวิทยาในเดือนเมษายนด้วยค่ะ
เอ่อก็คิดว่าเมษาน่าจะเป็นช่วงของหุ้น rebound ขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
ดูดีๆนะครับก็คือขึ้นไปอาจจะต้องปรับพอร์ตใหม่ นะครับอาจจะต้องขายหุ้นออกไปนะครับถ้าจะซื้อซื้อก่อนสงกรานต์นะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูหุ้นที่ยังไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ดูหุ้นที่เขาเล่นกันที่มันมีพื้นฐานมีข่าวที่ออกมารับอย่างกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะครับจะเซ็นสัญญามีการประมูลรถไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับประมาณวันที่ยี่สิบเมษายนนะครับดูพวกนี้นะครับที่มันมีข่าว support นะครับแล้วก็มีพื้นฐานจริงๆนะครับ พวกนี้ก็เข้าไปเล่นได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
เลือกๆหน่อยนะครับ
ค่ะ สุดท้ายย้ำย้ำแนวรับแนวต้านของสัปดาห์และรายเดือนหน่อยค่ะ
รายเดือนยังยังอยู่ที่ low ของเดือนนี้คือหนึ่งห้าศูนย์สอง
หนึ่งห้าสี่สอง
นะครับ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สอง
หนึ่งห้าศูนย์สองค่ะ
อันนี้เป็นแนวรับของของรายเดือนเลยนะครับถ้าไม่หลุดลงไปก็แสดงว่านะครับแท่งนี้รายเดือนนี้ถ้าขึ้นไปข้างบนน่ะได้ถึงพันพันห้าร้อยเก้าสิบนะครับก็แสดงว่า
ค่ะ ค่ะ
bottom ก็คือหนึ่งสี่แปดสี่ได้ผ่านไปแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าขึ้นไปไม่ถึงนะครับ SET rebound แค่พันห้าร้อยห้าสิบแสดงว่า low อาจจะต่ำกว่าหนึ่งห้าศูนย์สองในเดือนพฤษภา
ค่ะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาที่หนึ่งห้าศูนย์สองนะคะ
ใช่ใช่ห้าศูนย์สองนะครับส่วนแนวต้านก็จะเป็นพันห้าร้อยห้าสิบ
ค่ะ ค่ะ
พันห้าร้อยหกสิบ พันห้าร้อยแปดสิบ พันหกนะฮะ
ค่ะ
ต้านต้านทุกแนวนะฮะต้านทุกแนว
ค่ะ ควรจะถือหุ้นมากกว่าเงิน หรือถือเงินมากกว่าหุ้นคะ
ตอนนี้เราน่าจะห้าสิบห้าสิบนะครับเพราะหุ้นที่ขึ้นเป็นหุ้นพื้นฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หุ้นพื้นฐานขึ้นได้แล้วก็หุ้นหุ้นหุ้นเก็งกำไรก็ไม่ค่อยได้มีวอลุ่มเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณนิพนธ์มากๆนะคะ
นะครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่า แนวรับ หนึ่งพันห้าร้อยสอง จุดในรอบใหญ่นี้นะคะ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ และ หนึ่งพันหกร้อย จุดค่ะ